โอเคนะผมเดี๋ยวผมก็จะมาสอนทำเออเขาเรียกว่าอะไรนะที่ล็อกเอ้ยที่ ที่ล็อกไอ้กองนั้นนะ ยังไงที่เราทำนี่ครับ ต่อไปจะดึบจะดึบมันก็จะดึบจะดึบ นี่ครับ เตรียมอัดมันทรยศอีก เพื่อท่านผู้ชมนี่ผมอุตส่าห์ทำเป็นพันๆรอบเลยนะผม โอ้โหเทพวันนี้ไม่มีอีกแล้ว มีแค่ที่นี้ที่เดียว ขอแตะขอแตะไว้มันหายระแวง นี่ก็ว่าอย่างนี้นะครับผม ต้องสร้างเร็วไปหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไม่ สร้างเนียนแค่นี้เลยครับแต่ก็มีสวิตครับ เออได้ใช่ไหม เปิดไม่ได้ ที่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม subscribe แชร์ กันด้วยนะครับ ตอนนี้ครับค้างไปแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหโอ้ย ไกลแล้ว เมื่อกี้ค้างอะเมื่อกี้ค้างเลยอะ เออทีนี้ก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้